ครับ กับสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 24 ธันวาคม พ.ศ. 2566กับสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101กับสวัสดีแฟนทาง Facebook ของง่วงมุนเมียสี Uc พระโคซิ่งเลยและกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับกาพ่อๆกันทุกเช้าครับพี่น้องครับกาอย่าเฝ้าเบื่อกันครับพี่น้องครับ สำหรับเช้านี้กาสีมารีวิวงัวชุดมื้อวานนะครับแต่ความพิเศษไปก็นั้นครับพี่น้องครับ ก็มีพ่อแม่พี่น้อง FC ต่อมาหลายครับมื้อนี้บ่ต้องต่อผมนะครับเดี๋ยวผมสิเว้ารถให้เว้าหมองขายรถครับพี่น้องครับ เป็นงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำเก็บเงินปลายทางครับเอาแม่แรกนี่ก่อนครับ เป็นแม่ท้อง6 เดือนประกันท้องให้เด้อครับสูง140บวกครับพี่น้องครับเป็นแม่ไทยไงโบดครบเครื่องครับลูกบ่เกินตัวที่3ในท้องนะครับแต่แม่สดๆแขวเต็มปากเชียงๆจับได้บายได้เด้อครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ เอาไปในราคา22,000 บาทครับพี่น้องครับทางขอประกันทองให้6 เดือนครับพี่น้องครับตรวจเศร้าทองเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ งวดตกน้ำเลี้ยงเสือพี่น้องครับเจ้าของเก่าบ่ดูแลครับ อันนี้มาอยู่ตรงผมก็ได้กินได้หยังกะ นี่ครับดีขึ้นหลายครับพี่น้องครับ แล้วได้ทองทับพอดีมากพร้อมครับพี่น้องครับทับพอดีมากครับจึงเชื่องจับใบได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับโบดครบเครื่องนะครับพี่น้องครับ คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับพี่น้องครับ ผู้ใด ทุนหน่อยๆนี่ครับได้แม่พันธุ์ที่ตัวใหญ่ครับพี่น้องครับเราก็ได้ท้องแก่พร้อมครับท้อง6 เดือน ประกันท้องนะครับพี่น้องครับไปลูกไปยังไป เดี๋ยวผมจูงมันครับพี่น้องครับ งัวจึงเชื่องครับจับได้บายได้ครับพี่น้องครับ มาลูกมานี่ครับ เชื่องจับได้บายได้ครับบ่มีตำหนิหยังครับพี่น้องครับ ดีแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงจังน้อยครับพี่น้องครับ นี่ครับ6 เดือนนะครับท้อง6 เดือนทับโตพอบามันเสื่องละพันครับพี่น้องครับ22,000 บาทนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องครับกฎกติกาทั้งข้อก็เช่นเดิมครับพี่น้องครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจเด้อครับพี่น้องครับมักอีหลีกะจองโทษนะครับ วันนี้หันเข้ามาเมืองแม่ลูกเมียครับเดี๋ยวพาเมืองลูกโตลูกสาวเพิ่นครับพี่น้องครับลูกสาวเป็นลูกผสม สีออก ซาโลเล่นะครับลูกผสมเล่มันครับพี่น้องครับแม่ไทยกลางนี่ครับพี่น้องครับ ลูกสาวอายุ4 เดือน แม่ก็มีเปอร์เซ็นต์ทองนะครับพอมีพอคุ้มคอกพองตัวนี้นะครับคุ้มอยู่ครับพี่น้องครับ ลูกสาวกับพ่อไปวัดไปว่าพ่อเมืองครับพี่น้องครับเป็นงัวลูกแรกครับพี่น้องครับแม่สูง130บวกครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่สดๆครับ เดี๋ยวพายางกันน้ำมันครับพี่น้องครับสำหรับโคมนี้ก็ มองขายเลยครับพี่น้องครับ22,000 บาทครับงดต่อครับพี่น้องครับ ผู้ใดมากะจังซื้อบ่มากะบ่เป็นหยังครับพี่น้องครับเพราะว่า ทางของเฮาขายได้ราคานี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ส่งฟรีอีก200กิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับถ้ามันบ่ไกลกันหลาย200บวกเนี่ยก็ ยื่นยวนกันไปแต่ว่าถ้ามันไกลกันหลายนี่ ท่านก็ต้องซอยค่าน้ำมันทางของน้ำเด้อครับพี่น้องครับให้เห็นใจซึ่งกันและกันครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับงัวสดๆอยู่ครับพี่น้องครับ แม่รุ่นทองนะครับพี่น้องครับผ่านไปนะครับพี่น้องครับโคมนี่ครับ นี่มีแต่งัวแดงครับพี่น้องครับมีแต่งัวแดง มีไทยไงไทยกลางแหละครับมื้อนี้ครับลูกผสมบามันครับลูกผสมซาโลเล่นี่ตัวลูกสาวมันครับ 22,000 บาทผ่านไปครับพี่น้องครับ บัดนี้มาเมือง แม่ลูกเมียงัวลูกแรกนะครับลูกสาวอายุ8 เดือนเดี๋ยวพาเมืองตัวลูกสาวมันครับพี่น้องครับ นี่ครับลูกสาวเป็นลูกกระทบครับพี่น้องครับ ลูกสาวสูง120เนี่ยครับพี่น้องครับโบดครบเครื่องกันครับพี่น้องครับ นี่ตัวลูกสาวมันครับกำลังย่างไปอยู่นี่ครับแล้วก็แม่ท้องอีก6 เดือนประกันท้องไงครับตัวเศร้าท้องเรียบร้อยแล้วครับ ทับตัวพอบามันนะครับพี่น้องครับ บ่มีการยัดลูกหลอดครับอยู่นี่ครับ เอาตามความเป็นจริงตามเจ้าของเก่าให้ข้อมูลมาครับพี่น้องครับ ส่วนมากงัวบ้านของผมนี่สิบ่ค่อยทับหลอดสาเหตุที่บ่ทับหลอดนี่ บางที่จับสัตว์บ่ตรง แล้วก็ไปผสมกับบ่ติดบางที่ก็โทรเอิ้นหมอหมอก็บ่ค่อยอยากมาหมออยู่ไกลครับพี่น้องครับ แต่ว่าถ้ามี ตัวที่นะครับพี่น้องครับแต่ว่ามีพ่อพันธุ์อยู่แถวนี้ครับพี่น้องครับที่เพิ่นมาไว้ครับพี่น้องครับที่มาเสื่องให้ผมแล้วครับโทรปุ๊บเพิ่นก็มาปุ๊บบ่เกินชั่วโมงสิครับพี่น้องครับ ข้อดีของการผสมโตก็คือว่าถ้ามันบ่เป็นสัตว์อีหลีนี่ มันสิบ่ให้ตัวผู้เสื่องครับพี่น้องครับนี่ครับข้อดีการผสมโตครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่ลูกเมียงัวลูกแรก ลูกสาวอายุ8 เดือนแม่ท้อง6 เดือนแม่สูง140บวกลบ2บวชครบเครื่องทั้งแม่ทั้งลูกด้วยครับ ว่ามองขายเลยครับพี่น้องครับงดต่อครับพี่น้องครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับ เอาไป 36,000 บาทครับ ส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ ถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ นี่ครับเลี้ยมโตดีครับพี่น้องครับ แม่ไทยไงก็ประมาณนี้ครับตัวลูกสาวก็ ลูกสาวลูกผสมครับเป็นลูกกระทบแล้วครับน้ำลึงดีครับพี่น้องครับ สวยๆเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับแค่36,000 บาทนะครับพี่น้องครับ เน้นเป็นทั้งโทรศัพท์นะครับพี่น้องครับเพราะว่าคอมเมนต์มาทั้งช่อง YouTube ผมกล่าวบ่ค่อยได้เข้าไปตอบเป็นไหนครับถ้าโทรมา ผมไม่ได้รับเดี๋ยวผมจะโทรกลับเองด้วยครับพี่น้องครับให้สิทธิ์คนพร้อมจบครับราคานี้ครับพี่น้องครับ หรือท่านสีแยกแม่ก็ได้ครับแต่ว่าแยกไงราคาแพงขึ้นครับแยกแม่30,000 บาทประกันท้อง6 เดือน แยกลูก 15,000 บาทครับ ถ้ายกนี่36,000 บาทครับสุดคุ้มครับพี่น้องครับ ถ้าแยกก็ราคาตามที่ผมนำเรียนแหละครับพี่น้องครับมีคนถามแยกหลายผมก็บอกอยู่ว่าถ้าแยกมันเป็นงัวแพงเลยครับพี่น้องครับเพราะว่าแยกว่าก็ ผู้จังผมนี่ห้ามันเหลือตัวใดตัวหนึ่งก็สิได้เลี้ยงไว้ห้าไม่มีผู้ซื้อเนาะครับถ้าขายเป็นแม่ลูกก็สิได้ถือครับพี่น้องครับ นี่ครับสิยกสิแยกได้ไหมนะครับสุดท้ายนี่ก็ขอฝากช่อง YouTube Ucพระโคซิ่ง101ฝากติดตาม ฝากอุดหนุนฝากเข้ามารับชมคลิปลุงในบ้านหวานในสวนน้ำนะครับพี่น้องครับเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานหน่อยๆเท่านั้นนะครับพี่น้องครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ